นวลวิญญาณบ้านร้างที่ชายป่าด้านท้ายหมู่บ้านเล็กๆในภาคเหนือ มีบ้านไม้สองชั้นทรุดโทรมตั้งตระหง่านท้าทายสายตาคนกล้าไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะมันคือบ้านที่นางนวลเคยอาศัยนวลเป็นหญิงสาวรูปงามที่ตายเพราะความรักความแค้นตราตรึงในดวงจิต ทำให้วิญญาณเธอไม่เคยสงบชาวบ้านเล่าขานว่า ในคืนฝนตก เธอถูกชายคนรักหลอกให้มาที่บ้านเขา และเพื่อนร่วมกันฆ่าเธอเพื่อปิดบังความลับชั่วร้ายก่อนจะฝังเธอใต้ถุนบ้าน วิญญาณของนวลจึงกลายเป็นเงาเฮี้ยน สาปแช่งบ้านหลังนั้น ให้อับโชค ใครที่เหยียบย่างเข้ามา จะไม่มีวันได้กลับออกไป คืนท้าทายความกลัว พวกแกกลัวผีจริงๆเหรอวะ จะเอ่ยพลางยิ้มเยาะเพื่อนอีกสองคนคือต้นกับเบียร์ บ้านร้างแค่นั้น อย่าให้มันหลอกพวกเราเหมือนเด็กเลย ทั้งสามคนคือวัยรุ่นในหมู่บ้านคืนนี้ พวกเขาพกไฟฉายและกล้องวิดีโอจะไปพิสูจน์ให้รู้กันว่า บ้านผีสิงที่ว่ากันนั้น ไม่มีจริงพอ เหยียบวิ่งเหยียบขึ้นบันไดไม้เก่าบ้านทั้งหลัง เหมือนส่งเสียงครางเอียดอาดลมกลางคืน พัดมาพร้อมกลิ่นเน่าเปื่อย พวกเขาสาดไฟฉายไปรอบบ้านพอยแมงมุม ที่ห้อยระโยง ระยางฝุ่นหนาทึบ และรอยเลือดสีคล้ำเป็นคราบตามผนัง กูว่ากลับเถอะ เบียร์เริ่มลังเล แต่โจไม่ฟัง เดินนำไปเปิดประตูห้องหนึ่ง ในห้องนั้นมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างแตกแตง เงาร่างหญิงสาวชุดขาวยืนหลังให้อยู่มุมห้อง ผมยาวสยายปิดหน้า มา มีคนอยู่ในบ้าน ต้นกระซิบโจยกกล้องขึ้นถ่าย ภาพในหน้าจอกล้องสั่นไหว ร่างนั้นค่อยๆหันมา ดวงตาขาวโพลนกวงโบย ริมฝีปากฉีกยิ้มกว้างถึงใบหู ทันใดนั้น ไฟฉายก็ดับพึบ เสียงหัวเราะแหลมเล็กดัง สะท้อนทั้งบ้าน เสียงฝีเท้าหนักด้านเดินวนรอบพวกเขาเงาดำ วิ่งไล่ในความมืด โอจดและเบียร์พยายามหนีเสียงประตูบ้านปิดดังปัง เหมือนมีใครขังพวกเขาไว้ เบียร์กรีดร้องเมื่อร่างถูกฉุดลากไปความมืด ทิ้งรอยเลือดเป็นทางยาว โจกับต้นตามไป แต่กลับพบเพียงรอยเล็บยาวคูดบนผนังขึ้นสู่ชั้นสอง ชั้นสอง ห้องนอนแห่งความตายทั้งคู่ ขึ้นบันไดชั้นสอง หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกลมเย็นจัดพัดสวนออกมา กลิ่นเห็นข่าวรุนแรง ร่างหญิงสาวในชุดขาวยืนรออยู่ เธอร้องไห้เลือดไหลจากเบ้าตาและชี้ไปที่มุมห้องพวก เขาเห็นหลุมดินตื่นกับมือของเบียนที่โผยพ้นดินมาโจ กับต้นพยายามขุดเพื่อนขึ้นมา แต่เสียงกระซิบดังรอบตัว พวกแกต้องอยู่กับฉัน อยู่ที่นี้ ตลอดไป เงาผีของนวลโถมเข้าหาพวกเขา พวกเขากรีดร้องลั่นก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท ตำนานยังคงอยู่เช้าวันต่อมา ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงลั่นบ้านตอนกลางคืน มาพบเพียงกล้องวิดีโอเก่าตกอยู่หน้าบ้าน บนหน้าจอยังเปิดค้าง ภาพสุดท้ายคือใบหน้าผีหญิงสาวที่ยิ้มกว้าง รอยเลือดเขียนคำไว้บนผนังว่า ฉันยังรอพวกเธออยู่